มาต่อกันเลยครับ โอบาเมยังนะครับ โอบาเมยัง 88 โอ้พระเจ้านะโอบาเมยัง โอ้โห นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันแบบ มันยังเลื่อนยากอยู่อะนะ คืออยากดูมึงวิ่งอะกูอยากดูมึงวิ่งแค่นั้นแหละนะครับ คือผมต้องหันหน้าไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวขอฟังเพลงหน่อย โอเคนะฮะ มาเซโลนะผมมี2ตัวหรือเปล่ามาเซโลรู้สึกนะ รู้สึกว่ามี2ตัวนะมาเซโล อันนี้ตัวที่1ตัวที่2น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่ามาเซโลอ่ะนี่ไง นะ นี่ฮะ ฮาเมส เฮ้ยทำไมเหมือนหน้าการ์ตูนจังเลย สุดยอดฮาเมส อิโก้ผมอยู่ไหนวะอิโก้ โอ้โหมาโก้เซนซิโอ90อ่ะ พระเจ้ามันอัพให้เต็มอ่ะ โอ้โหมาโก้เซนซิโอนี่นะสุดยอดไปเลย วิสมันนะผมมี2ตัว นะ อันนี้90เลยว่ะอิเนสตานะ เจลีกก็มาว่ะเจลีกก็มาตอนนี้รู้สึกดีใจไปหมดแล้วนะ อลิสันโอ้พระเจ้า นี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะคือผมตอนนั้นเนี่ยมันแค่เลเวล20นะผมประมูลอลิสันมานะครับ ตอนนี้มันอัพให้หมดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดคือแบบว่า นี่แหละคือการประมูลนะตอนนั้นแค่เลเวล20นะผมไม่คิดเลยว่ามันจะอัพให้ตอนเนี้ย นี่ตอนนี้นะ นี่ก็เหมือนกันนะครับมันอัพให้เต็มเลยอ่ะโอ้โหพระเจ้าดีใจมากที่ผม เก็บไว้นะ แต่กูตัวนี้ผมไม่ชอบเลยมี3ตัวเนี่ยผมจะเทรนนะกูตัวนี้ผมไม่เอาแล้ว โอ้ นะ กูตัวนะโอ้ นี่อุมติตี้นะครับ 5 เมตรอีกแล้ว โบเตงผมรู้สึกว่ามี3ตัวโบเตง นะ สุดยอดเลยพระเจ้านะ โอ้ตัวนี้ เป็นบอลทองเลยหลังจากที่เป็นบอลดำนะ ก็โอเคมึงอยู่กับกูมานานแล้ว นะ นี่ นี่มึงยังไม่ไปอีกวะเนี่ยนึกว่ามึงไปแล้ว นะ คาวะ คากาวะนะครับ บุฟฟอนจากที่91ของผมตอนนี้ดูดิ โอ้โห ดูดิแค่35เองเอ้ยบุฟฟอนของผมมีแค่นี้เหรอวะเนี่ย โอ้โห เนมาร์โรนัลโด โรนัลโดของผมนะ ยูเวนตุสย้ายไปยูเวนตุสเอ้า เฮ้ยทำไมมันให้แค่39เองอะ โอ้โหตอนนั้นผมอัพเป็น60แล้วนะ เออ เป็นไปได้ว่ะ เมสซี่เมสซี่มาแล้วเมสซี่นะ นะผมดูไอ้นี่ผมก่อน นะครับ อาจจะช้านิดนึงนี่2ตัวผมว่าแล้ว นะผมดีใจมากที่ผมได้ตัวเนี้ยเหมือนกับผมได้เป็นเหมือนกับผมได้ บอลทองเหมือนกับผมได้เป็นบอลดำโอ้โหผมรู้สึกดีใจมากตอนนั้น นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดมี2ตัวนี่ฟิมิโน่ผมฟิมิโน่ โอเค47นะครับฟิมิโน่นะแล้วก็ตัวนี้นะฮะ โอเค ประมาณ30ลูกได้หรือเปล่า นะ ประมาณ30กว่าๆนี่แหละบอลทองที่จะเป็นบอลดำที่ผมเก็บมานะ โหมานี่ มานี่มึงมา2ตัวเลยอ่ะ ดีดี โอเคโอเค มานี่มา2ตัว นะ อันนี้มันลดจริงๆอ่ะจากที่89ของผมตอนนี้เหลือ86นะ นี่เบลลินโยนะเบลลินโย เบลลินโยโอเคเลยเบลลินโยแล้วก็นี่วาราน โอเคสวย สวยสวย อิโก้ อิโก้ โอ้ สเตกลง นี่ตัวนี้ผมมี2ตัวนะ โอเคเลยโอ้โห นี่ ว่าผมจะกวาดเอาหมดอยู่นะ มึงก็คล้ายๆลามอสนะมึงเนาะ ดูไกลๆกูนึกว่าลามอสนะเนี่ย นี่ตัวนี้ โอเคนะที่ผม ประมูลมา นี่ ตัวหนึ่งนะโอ้โห ปาไป5นาที15นาทีแล้วซาเน่ซาเน่ มาซาเน่โอ้โห58อะ เลเวล58นะเลเวลตัน58นะ นะสเตอร์ลิงสเตอร์ลิง แต่ว่าเอาตัวนี้ก่อน นะ นาโปลีนะครับ นะ ตัวนี้คือผมก็ได้มาเหมือนกันนะ นี่ สเตอร์ลิงนะ แล้วก็ นี่ที่ผม ประมูลมา โอเค30นะครับ ยูเวนตุสนี่ไง ที่ผมเปิดได้ นี่ นะครับ มาติสนะโอ้โห สุดยอดโคนามิที่รอคอย เดี๋ยวขอตัดก่อน จะเป็นกองหลังของเชลซีนะครับ กดปึ๊บ มาปึ๊บ ไอเนี่ยฟอร์มอยู่ที่8เลยนะ ฟอร์มอยู่ที่8แล้วก็ลุกขึ้นเร็วอ่ะอยู่ที่3ถือว่าสุดยอดเลยนะแต่ผมเลื่อนไม่ได้เนี่ย ตอนนี้มันเลื่อนด้านบนยังไงวะเนี่ยเอ้ยมึง มันให้เลื่อนตัวหนังสือนี่ไง ที่ผมดูแพทแล้วเนี่ย สวยสวยสวย สุดยอดสุดยอด นี่ไอ้นี่มี2ตัวเนี่ย ที่ผมเอามาเนี่ย ได้จับเทนอยู่45นะ ตัน45นะโอเคโอเคสวย สวยสวย โมราต้ากูบอกแล้ว นะผมเก็บโมราต้ามาตั้งแต่2017นะ โมราต้านะฟอร์มมันไม่ดีไงไอเนี่ย นะ บอกเลยโมราต้า ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ จากที่เป็นบอลดำนะโอเค รู้เรื่องนะฮะ แต่ผมอัศจรรย์ใจตรงที่ว่า เนี่ยที่ผมอยากได้เอ็มบัปเป้เนี่ยมันก็ได้มาจริงๆนะ โอ้พระเจ้านะสุดยอดเลยนี่ หาเอ้ย เปลี่ยนสีให้กูเลย นี่ <laughs> ปอประมุกปอประมุก นะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดวาดี้ อัพให้เลยอะนะ สมกับที่รอคอยนะผมบอกแล้วว่า มันน่าจะมาจริงๆแหละนะ เพราะว่ามันปิดนานแล้วไงนี่โอ้โหวิ่งสวยวิ่งสวยมากวิ่งเร็วมากสุดยอด ผมบอกแล้วว่าเนี่ยเรามีแรงศรัทธาเราศรัทธาว่าต้องเล่นให้ได้นะคือมัน เปิดให้เล่นได้จริงๆนะ โอ้ไอ้นี่มี2ตัวที่ว่า นะโอเคโอเคถือว่าสวยอยู่หู นี่แม็กไกวแม็กไกว สุดยอด ชอบมากตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนี่ ลิเวอร์พูลโอเคลิเวอร์พูลผม ไอ้นี้ก็จวดเหมือนกันนะไอเนี่ย มันก็จวดเหมือนกันนะ มันย้ายมาแอตเลติโกมาดริดอะใช่ไหมตัวเนี้ย โอ้ มึงเลื่อนยังไงเนี่ย โอ้ไม่ดูแม่ง เสียเวลา3 นาทีแล้วแป๊บเดียว โอ้ดีดีดีที่ผมยังไม่ลบตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นแมนยูอะ โอ้ตัวนี้ผมนึกว่าจะเป็นบอลทองแล้วเนี่ย นี่ตัววิ่งเร็วของผม ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะโอ้โหแต่62อ่ะ สุดยอด มึงวิ่งทะลุโอบาแล้วเลยเนี่ย นะ นี่แต่ขนาด30แล้วเนี่ย เลเวล30แล้วเนี่ย นะโอเคโอเค สวยสวย ดูตัวนี้ก่อนดูตัวนี้ก่อนนะ อยากจะให้รู้ไว้ว่าตัวนี้ก็จี๊ดไม่เบาเหมือนกันนะ ถึงจะเป็นบอลทองแดงมันก็จี๊ดไม่เบาเหมือนกัน เลื่อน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  speed นี่90นะ เมื่อก่อนมึงยังเป็นบอลเงินอยู่เลยไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย เนี่ยเมื่อก่อนมึงยังเป็นบอลเงินอยู่เลยไม่ใช่เหรอ นะหรือกูจำไม่ได้วะ นี่บราซิล นะจี๊ดเหมือนกันตัวเนี้ยอยากจะบอก วิ่งนี่โอ้โหเร็วเหมือนกันนะ อ้าวเลื่อนไม่ได้วะเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนไป คือมันแบบยังไม่เสถียรมากไง วิ่งเร็วเหมือนกันนะมึงอะ วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ จากที่เป็นบอล ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นบอลทองแดงนะตัวเนี้ยที่ผมชอบเอามาเล่น หลังนะหลังด้านซ้ายด้านขวาเป็นตัวริมเส้นอะนะ วิ่งวิ่งสุดยอดนะตัวเนี้ย คือผมชอบเอามาเล่น โอ้ยมันเลื่อนยังไงวะเนี่ย โอ้โห95เห็นแล้วเห็นแล้ว95แล้ว95 93เจ้า ให้มึงวิ่งแซงโอบาไปเลยนะ สุดยอดไหมล่ะ นะ สุดยอดสุดยอดไปเลย ตอนนี้ผมจะ เพิ่มคือมันยังไม่ทันได้เล่นอะไรไงมันก็เลยแบบว่านะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ ผมจะเอาโรโบคอปนะ เปลี่ยนเป็นโรโบคอปนะครับ เปลี่ยนยังไงวะเนี่ย ตัวนี้ได้ป่ะ นี่ ผมจะเปลี่ยนเป็นโรโบคอปนะครับ โอเคนะฮะ โคตรคิดถึงเกเรตเบลอะ <laughs> พูดตรงๆเห็นเอ็มบัปเป้แล้วโคตรคิดถึงเกเรตเบลนะ 96 ของผมอะไปเลย โอเค 97 98 ก็ถือว่าทดแทนกันได้อยู่นะ สำหรับ เกเรตเบลของผม เรนฮาซานะ เกเรตเบลของผมเสียดายมากเลย 96 นะ ตอนนี้ก็คือ นะ ก็ให้รุ่นน้องเขาไปนะ เนสต้านะ โบเต็ง ตอนนี้คือ ไม่มีนะ ตอนนี้คือแบบ โกของผมเนี่ยนะ โกของผมคือไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ผมเสียดายบุฟฟอนมากเลย บุฟฟอนผมเนี่ย ไปไหนนะบุฟฟอน หาไม่เจอเลยวะ <laughs> บุฟฟอนของผม โอ้ นะ โอ้ เสียดายมากเลยนะ อยู่ในท้ายก็แสดงว่า ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะ กูตัวก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ผมจะเอาอลินสันดีหรือเปล่านะครับ เอาลิน โอ้ 7 นาทีแล้วเนี่ย นะ โอเคนะ มันก็เต็มอีกอะ เดี๋ยวต้องมาใส่ตัวนี้วะ เอากูตัวออกดิ มึงมาอะไรไม่มีประโยชน์ ไม่ชอบกูตัว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะ เฮ้ย กดเซฟยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ให้ดูปีเหรอ อ๋อ ทำไมมันซีไปหมดเลยอ่ะ มันซีนี่หมายความว่าไง มันซีนี่คืออะไรเนี่ย ผมก็งง นะฮะ โอ้โห นี่เป็นวันที่ ดีใจมากได้เล่น โอ้โห เดี๋ยวผมดูของขวัญก่อน มึงให้กูไหมเนี่ย มึงไม่ให้ทดแทนเลยอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ย นึกว่ามึงจะให้ทดแทนกูเนี่ย โอ้ นะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนมันยาวแล้ว 9 นาทีแล้วเนี่ย